พญานาค
อ๋อ
เรื่องหัวเขา
มันเป็นงู
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในหมวกน่ะ
มันเป็นงู
บ่เป็นงูหรอ
มันเป็นงู
นั่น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 อยู่ในหมวกนะอยู่ในหมวกนะอยู่ในหมวกนะไหม
พญานาค
พญานาคบอกเลย
อยู่ในหมวกนะไหม
ไงก็งูวะ
พญานาค
อยู่ในหมวกนะอยู่ในหมวกนะ
มันบ่เป็นงูหรอก
จะถอดหมวกดูจะถอดหมวกดู
เออ
จะถอดหมวกออกเบิ้ง
อันอัน
เดี๋ยวไปซื้อกล้วยทอดกัน
จะถอดหมวกดูเนี่ย
ไปไป
กล้วยทอดกัน
ซื้อกล้วยทอดซื้อกล้วยทอด
เออ
มีบอกว่า
มันจะออกมา
มีบอกว่ามีบอกว่า
โอ้ยพ่อเออ
นั่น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 ขยับขยับไปไหน
อีหลีได้
มีบอก
อีหลีได้ตัวไม่ได้คิดโตได้เนาะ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 จาเนาะ
เอาซ้อนหนึ่ง
ของข่อยบ่มีเด้อ
สาวปวสหนึ่งเด้อ ไปแล้วเด้อกล้วยทอดนี่
กล้วยทอดไปเข้าไป
ไปกินกล้วยทอด
ไปกินกล้วยทอด ไปเฮ็ดเวียกให้งานมืดโอ้ปากกันดิเพีย
ไผสิไผสิคืนก็คืนเด้อ
คนเราเตรียมเงินจะไปซื้อกล้วยทอดแหละ
เมาละเมาละ รุ่นนี้ต้องเมาละเฮ็ดเวียกให้งานมืดโอ้ปากกันดิ
เออรอรอมาอยู่สวนนาโอ้มันงูตายแล้วบอก
ตายแล้ว
อยู่ในอยู่ในหมวกนะ
ตาย
เปิดเปิดหมวก
อัปเดตงานฝ้านะครับ อัปเดตงานฝ้า
ตายแล้ว
เฮ็ดฝ้าบ่มืด
ครับ
อืมอู้ฝ้าหลุม จำ
เบิ่งก็จะเอาเฮ็ดหลอดโอ้
จำจำจำ
เออเอามื้อนี้ กระเป๋ากระจักมือแล้วคุณ
บ่ได้
ตายได้ไหม
บ่ได้ได้เอาเตรียมเงินไปซื้อกล้วยทอดเลยเงินไปขายเออ เงินไปซื้อกล้วยทอด
อัปเดตงานฝ้านะครับสาราพระนะครับ ทีมช่าง
เงินเขาจะไปซื้อกล้วยทอด
แล้วสิเบิ่งคลิปสูหรือว่าปันดาเขาสิเฮ็ดปันดา
มาได้มันสิเฮ็ดดิ
แมนดอกเราคิดอยู่เราคิดคำบอกอยู่ เราคิดคำบอกอยู่
เออเราเออเราเราคิดบ้าน
คลิปอะไรนะคลิปก่อนไปแล้วคลิปนึงอ่ะ
ไปแล้วบ่
เออ
คลิปเฮ็ดหยัง
งัดหลังแล้ว
โอ้
เราคิดคำด่าอยู่
สองพันแล้วดิ
เราเราคิด
พอท่านสมงสองพันแล้ว
คิดคำด่าอยู่ก็ไปห้อย
กูสิว่าใส่บัก
คลิปแรกคลิปแรกคลิปแรกกับสองพันเหรอดิ
ว่า
เอองัดหลังแล้ว
งานล้านน่ะ
คิดต่อไปลำบากดิ
อะไรที่เปิดคลิปต้นก่อนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ได้เปิดคลิป
เออครบชั่วโมงไอ้ลงไอ้ชั่วโมงพอดีลามันก็
ถาม
ไล่ไล่กันไง
อ๋อ
กันกันถามสูแน่ไผ
ของไอ้ของไอ้มันไปแล้วชั่วโมงก็จะไปของตัว
ฝากเบิ่งคลิปผมไม่ได้ไอคลิปแล้วแกล้งผมอ่ะ
อันไผเป็นหัวโจกพางัดล้านบัดนี้
โตแหละร้านไส้แล้วแหละ
ร้านไส้แล้วบ่
เออพออยากกินกาแฟซื้อมันก็เลยจัดให้กันมา
บ่
อืม
ถือก่อนไม่ซื้อถือก่อนไม่ซื้อก่อนเข้าแรก
สมรู้ร่วมคิด สมรู้ร่วมคิด
สมรู้
อย่ามาใจเอ็ม เจ้ามีส่วนร่วมน้ำไม่เจ้าเขอไปน้ำ เจ้ายาได้
จ้าจ้า
เจ้าสิจะมาหลอดผู้เดียวเจ้าเอ๋
โอ้ไปเช็คหลังบ้านหน่อยเจ้า
เจ้าจะสิมาหลอดผู้เดียวเจ้าเอ๋
แม่ล้านพุ่น
เมื่ออันนี้มันบ่ได้เมื่อ
เรื่องนี้เรื่องนี้กาแฟร้านผมร้านผม
ล้านพุ่นบ่
กาแฟร้านผม
บ่แม่นกาแฟร้านนี่บ่
เฮ้ยผมเอาแก้วไปล้างไงซื้อ
เงินบ่ได้เด้แคบเลยนะครับ
ฮะ
บ่ได้นี่
โอ้แซ่บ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 
ไงหมดบ่
มันแคบ เนี่ยหลวมโคโลอยู่นี่
โอ้ยบ่ยาก
เฮ็ดจังได
ได้เว้ย
ยิ่งแปลรถดิ
อืม
อ่ายิ่งแปะเลยว่าสร้างมืดบอกว่ายิ่งแปะเลย
ได้ยินเด้อพ่อใหญ่พ่นเด้อ
อ่าร้านเจ้าว่า
ได้ยินแล้วนะ
อันไหนกล้วย
เด้อ
ร้านเจ้า
กล้วยผ่านบ่
แล้วว่าแล้วว่าจังซี่ล่ะแปะแล้วว่า
อืม
กันโยมบอกมืดว่าซั่น
ว่า
บอกได้นึงเฮ็ดได้นึงว่าอันนี้
เออ
คันว่าให้มันหลายมันมันงอกมันมันนอนมาตื่น
เออมันมันบ่มาเฮ็ดดิ
มันบอกว่าเฮ็ดมาเฮ็ด
เออมันเป็นจังซั่นดิบักอันนี้
ฮักเออ
เพิ่มหนา
บ้ายก็มันบอกมาว่าซั่น
เพิ่มหนา
ก็เลยก็เลยว่าบักหามหามหามเด้อ
ต้องอ้อยเอาดิ
เออ
อ้อยเอามาเฮ็ดเวียกดิ
อ้อยอ้อยเอาซะมันแล้ว หามหามอย่างล่ะ
เอาแล้วนอนเท่าล่ะ เอามาทำไม
ขึ้นมาหมูจักเตรียมคงเตรียมของ
เอาก็คือมึงกันแหละปัญญามเดินขึ้นมาข้างเทิงอะนะ
อีหยัง อ่ะ บอกจ้าบอก
เอา ครบ
ไอ้เอานั่นเด้ไอ้เอานี่เด้
จ้า
ครบครับครบเนี่ย
เออ
นี่นี่จ้านี่เอาบอกเลยว่าอันนี้
แม่แล้วไอ้ขึ้นมาแล้ว
เอายังเอายัง สกรูป่ะ
เอาหยังบอก
น้ำบัก
นอนครับ
แม่
กวดมีอยู่
เหนื่อย
โอ้อดีตบัดบ่ได้เด้บัดนี้
อ่า
อันนี้มันมันมันแทบบ่อันนั้นบ่
บ่ได้ระดับ คนเห็นคนก่อนน่ะนะ
อ่าบ่ได้ระดับ
ผู้ใดล่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะได้อีกแล้วคลิปนึงแล้ว
เอาไปกันเอาแน่เลย
มันปังแล้วเท่าเว้ย
อาจจะไปห้อยผ้า
มันปังในคลิปงูเขียว
งูเขียว มืดมาทายไปมืดบ่ กำลังจะบิดหูมัน
น่าจะสองหมื่นว่ะคลิปงูเขียว
อันนั้นมา นี่น่ะดิ
ดูแล้วน่าจะสองหมื่นยากชิ
แกงครึ่งหนึ่งอะเนาะ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะ
แบ่งเครื่องเด้อ
เออ
เดี๋ยวกันไปซื้อกล้วยทอดมาสู่กิน
เจ้ามาถ่ายคลิปพวกข่อยนี่เจ้าก็แบ่งเครื่องเลย
เดี๋ยวกันไปซื้อกล้วยทอดมาสู่กิน
แล้วลืมเดี๋ยว
สร้างเอ้ย
บอกเจ้าว่าต้องเจ้าเอาเงินมาอย่างเดียวพวกข่อยจะไปซื้อเอง
บอกกันเสียไปกันอยากไปได้คลิปอีก
เจ้าไปเรียนหนังสือไปเถอะ
ยังมันหยุดมันเสา
เออวันนี้วันเสาร์เนาะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ห่วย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 จะมาจีกันไหม
เทคนิคเซกาเทคนิคเซกา ไปเลี้ยงไก่เหรอ
ไม่อยากไปเรียนอุดรนะพ่อ นี่ไปเนาะขาเทอม
ยัง
เรื่องหกแปดนาทีบ่
ยังครับ
ดูขึ้นกัน
อ้าวบอลลูเด้อ
ไม่ใช่มันแปดกัน
เอาวะ เอามาไหม
อืม
นะฮะใครว่าบรุษ พ่อบันกันเหรอวะ
เอาเอาไว้ข้างล่างก่อนเนาะเอาไว้ข้างล่างก่อน เอาเก็บที่เดียว
นั่น
เอาจบแล้วเอา
ก็ละสองตัว
คุณบอกว่าพ่อเด็กโต๊ะแค่บ้านี่
คนละสองตัว อ่ะโอเคคนละสองตัว
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เออ มันต้องครบตัว
โอ้
พระรัตนตรัยอ้าวสาม
โอ้จะไปกล้าเก็บบ้านี่
บรุษไปบรุษ
เก็บเก็บเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ไปบรุษ
จ้าเก็บนะจ้า
จ้าจ้าจ้า
อีหยังวะ
เก็บหัวน็อตนะ
โอ้ย หัวคือสันเดี๋ยวดึงดึงดึง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าบอกว่ายังยังบ่พ่อบอกเพิ่นว่า
หัวหนึ่ง หัวมันสั่น
ออกออกคอน
หัวโคยเลย
ออกคอนออกคอน
หัวโยกหัวโยก หัวมันเสียป่าวะถ้ายิ่งลุยไหมบอลมา
เนี่ย อันนี้อันนี้
ยิงอีกยิงตัวนึง
ยิ่งเสียละ
เอาก็ยิงคู่กันเลยบ่ให้มันบิด เดี๋ยวคุณจะเพิ่งดันไหมล่ะให้มันกินให้หัวมันร้อนๆกันไหม
โอ้ โอ้ย
ให้มันค่อยๆกินไปนั่นน่ะ
มันก็หลุดของเราตัวมันบดันอ่ะโอ้
บอกประจำมันมาเบา
ยาเสียมาใส่จุดนะ
นั่นค่อยๆกินค่อยๆหมุนไหม
อ๋อ
ไอหัวน็อตมันห่อนก่อน เออไม่สั่นละ
มันมันหัวมันควย เนี่ยหัวมันควยเนี่ย
หัวมันกล้วย
เออ หัวโยกหัวโยก ใจอิ่มกันเลยเนาะ
ภาษาอีสาน
เออกระเปียให้กันนะแม่ล่ะคือ
อืม
เออ หัวมันกล้วยแหม
ภาษา
หัวควายหัวควาย
ภาษาอีสานมาละคำ
อีสานมาละคำ เสนอคำว่า
หัวกล้วย
หัวควย
บ่แม่นคำหยาบเด้อ
มันหัวโยกหัวคอน
เอ ไอ ก็จะจับแล้ว
เออ
เขาจะว่าคือยังแขวนี่แหละกับแขวกล้วย
แขวกล้วยหัวแขวคนก่อน รู้แล้วแขวคนหรือแขวกล้วย
แขวแขวมันกล้วย
โอ้ย
แต่ว่าเอ็นมัน
ได้แล้วบ่ ตรงบ่ ได้ฉากบ่
ได้
เออเอา
บ่ได้ก็ยิบเอาในตีนเจ้าของน่ะ
อืม ตาบ่ได้ดอกเขาตรงเฮาดอก
ยิงรถ